สวัสดีครับ เดี๋ยวนี้จะพามาดูทีมง่อซึ่งถือว่าเป็นทีม PVP ที่โหดมากๆในเซิร์ฟเกาหลีตอนนี้ ซึ่งถ้าเกิดใครที่เล่นมาสักพักอาจจะได้ยินผู้เล่นอื่นเขาพูดกันบ่อยๆใช่ไหมครับว่าง่อกากอย่าไปเล่นสู้ใครไม่ได้ ซึ่งก็น่าจะจริงในระดับหนึ่งครับ เจมีถามเพื่อนที่เล่นเซิร์ฟนอกเชี่ยวๆมาคนนึงเขาบอกว่าพอระบบสัตว์เลี้ยงเข้ามาเนี่ย จากที่ง่อโหดๆจะกลายเป็นสู้ใครไม่ได้ แต่ว่า patch ที่ว่านั่นก็คืออาจจะอีกนานครับก่อนจะเข้าไทย วันนี้เลยจะพามาดูที่เซิร์ฟเกาหลีก่อน ถ้าให้เล่าไทม์ไลน์คร่าวๆก็คือจีนจะเปิดมาก่อนครับ เสร็จแล้วเกาหลีก็เปิดตาม เสร็จแล้วถึงจะมาเป็นไทยของเราครับ ดังนั้นอาจจะเปรียบเสมือนเซิร์ฟไทยเป็นช่วงต้นเกมก็ได้ แล้วเกาหลีเป็นกลางเกมส่วนจีนก็เป็น late game ครับ อย่างในจอตอนนี้นะครับจะเห็นว่าอันดับ 1 2 3 PVP เขาเนี่ยเลเวลประมาณ 70 กว่าเองครับ แล้วก็พลังประมาณ 6 ล้านครับ ไม่ได้ max เต็มเลเวล100แบบที่จีน แล้วก็อย่างที่บอกไปครับว่าทีมง่อจะโหดมากๆในช่วงนี้ เจมีลองนับให้แล้วครับ top 30 PVP ก็คือจะเป็นทีมง่อ 28 ทีมแล้วก็ทีมโจ๊กอีก 2 ทีมครับ แถมทีมง่อที่ว่าก็แทบจะเหมือนกันหมดเลยครับ ก็คือจะมีซุนเซ็ก ซุนกวน บุนเอ๋ง แล้วก็ไต้เกี้ยวกับเสี่ยวเกี้ยวครับ เดี๋ยวกดไล่ให้ดูคร่าวๆนะครับ อันนี้จะเป็นอันดับ 1 เนี่ยครับก็จะเป็นซุนเซ็ก บุนเอ๋ง เสี่ยวเกี้ยว ไต้เกี้ยว แล้วก็ซุนกวนครับ เดี๋ยว skill แต่ละตัวจะค่อยอธิบายในช่วงถัดไปของคลิปนะครับ เราไปดูอันดับ 2 กันต่อ ก็คือจะเป็นทีมเดิมเลยครับ ซุนเซ็ก บุนเอ๋ง เสี่ยวเกี้ยว ซุนกวน แล้วก็ไต้เกี้ยวครับ เดี๋ยวดูอันดับ 3 อีกสักที่ละกัน ก็จะเป็นเหมือนเดิมเลยครับ ซุนเซ็ก บุนเอ๋ง แล้วก็เสี่ยวเกี้ยวครับ แต่ว่านี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมในบอร์ดเขาติดมาแค่ 3 ตัวนะครับ แล้วก็เดี๋ยวนี้แถมให้นิดนึงก็คืออย่างที่บอกไปว่า 30 ทีมเนี่ยจะมีทีมจ็อกอยู่ 2 ทีมใช่ไหมครับ จะเป็นอันดับที่ 24 ทีมนี้นะครับ ทีมโจ๊กทีมแรก ก็จะมีตัวแรกนะครับ ม้าเฉียว ตัวที่ 2 ม้าเจ๊ก ส่วนตัวที่ 3 เจ๊ไม่แน่ใจรู้สึกว่าจะเกียงอุยใช่ไหมครับ แล้วก็จูล่งกับกวนอูครับ อันนี้จูล่ง ส่วนอันนี้กวนอู โอเคก็ประมาณนี้นะครับคร่าวๆเดี๋ยวเราไปดูตอนทีมง่อ PVP ต่อละกันครับ ก็เดี๋ยวจะดู 2 แมตช์นะครับ เป็นอันดับ 1 เจอกับอันดับ 18 กับอันดับ 2 เจออันดับ 3 จริงๆ 2 คู่นี้ spoil คร่าวๆว่ามันจะเหมือนกันเลยครับ เพราะว่าใช้ตัวเหมือนกันเลย โอเคก็เดี๋ยวไปเริ่มกันเลยครับ ก็อันนี้จะเป็นอันดับ 1 เจออันดับ 18 นะครับ ทีมที่ใช้ก็คืออย่างที่บอกว่ามันจะเหมือนกันเลยครับทั้ง 2 ฝั่ง ตอนเปิดมาซุนเซ็กถือว่าแรงมากเลยครับ ตวัดทีเดียวซุนกวนหายเลย ส่วนอันนี้เป็น skill ตัวหลักนะครับ เท่อยู่ อันนี้ก็คือเป็นตัวหลักของเขาสวนมาเหมือนกัน อันนี้จริงๆตัวเหมือนกันแต่ว่าถ้าเกิดสังเกต damage จะเห็นว่าต่างกันเยอะเลยครับก็คือจะเป็นเรื่องของของซะส่วนใหญ่ อันนี้เสี่ยวเกี้ยวฮิลทั้งทีมส่วนใต้เกี้ยวก็เป็นโจมตีฝั่งหนึ่ง3ตัวแล้วก็มีเพิ่มกดให้ทีมเราด้วย แต่ตานี้มันแย่อย่างนะครับก็คือซุนกวนตายก่อนเลยทั้ง2ทีมเราเลยไม่ได้เห็นในตัว skill ของซุนกวนนะครับ ซุนเซ็กปกติจะฟันเป็นแถวหน้าครับพออีกทีมหนึ่งเหลือแค่แถวหน้าตัวเดียวก็คือฟันโดนแค่ตัวเดียว ก็ประมาณนี้นะครับแมตช์แรกหลักๆคือตัวมันเหมือนกันมันก็เลยวัดกันที่ของซะเป็นส่วนใหญ่ ถัดมาคู่2นะครับก็อย่างที่บอกว่าทีมนี้มันแน่นจริงๆครับในเซิร์ฟเกาหลีตอนนี้ก็คือจะเป็นเหมือนตะกี้เลยแต่รอบนี้ดีตรงที่ซุนกวนไม่ได้ตายตั้งแต่แรกครับ เดี๋ยวเจกอแบบเร็วๆเลยแล้วกันนะครับเพราะว่ามันก็จะเหมือนกับแมตช์ตะกี้ ตัดกลับมาที่เซิร์ฟไทยนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นทีมของเจตอนนี้ หลักๆก็คือพยายามจัดคล้ายๆกับทีมตะกี้นั่นแหละครับ แต่ว่าเซิร์ฟไทยตอนนี้ยังไม่มีซุนเซ็กก็คือใช้ลกซุนแทนไปก่อน แล้วก็พลังอาจจะดูน้อยนิดนึงนะครับ ประมาณ 500,000 เพราะว่าเพิ่งปั้นได้ไม่นาน หลายๆตัวก็ยังเวลไม่เต็มเลยครับ โอเคก็เดี๋ยวเราไปดู skill แต่ละตัวแบบเร็วๆด้วยกันนะครับ ตัวแรกนะครับลกซุน เวลาโจมตีธรรมดาก็คือจะเป็นโจมตีเป้าเดียวปกติครับ แต่ว่า skill ก็คือจะเป็นโจมตีโดนทุกตัวแล้วก็มีโอกาส 50% ที่จะลดความโกรธของอีกฝั่ง 10-30 แต้มครับ ถัดมานะครับเสี่ยวเกี้ยวอันนี้ก็คือจะเป็นตัว heal ของง่อ ก็คือโจมตีธรรมดาเนี่ยก็เป็น heal ให้เพื่อน และตัว skill ก็คือจะเป็น heal หมู่ทั้งปาร์ตี้ครับ แล้วก็นี่แถมนิดนึงว่าตัว heal โจมตีธรรมดาของเสี่ยวเกี้ยวเนี่ย มันจะใช้ใส่ตัวที่เลือดเหลือต่ำสุดด้วยครับ ใต้เกี้ยวนะครับโจมตีธรรมดาจะเป็นการเพิ่มโกรธให้กับเพื่อนในทีม แล้วก็ถ้าเกิดเป็นตัว skill เนี่ย นอกจากจะโจมตีปกติแล้วก็ยังเพิ่มความโกรธให้เพื่อนในทีมด้วยครับ ถัดมานะครับซุนกวนโจมตีธรรมดาจะเป็นการโจมตีเป้าเดียวทั่วไปครับ แต่ว่าตัว skill เนี่ยจะเป็นสุ่มโจมตี 3 เป้า แล้วก็ทำให้เพื่อนๆทั้งทีมเราเนี่ยได้ damage เพิ่มมา 20% 1 รอบด้วยครับ บุญเองนะครับตามที่เราได้เห็นกันไปแล้วว่าตัว skill มันจะเป็น skill โจมตีเป้าเดียวที่แรงมากๆครับ แล้วก็นอกจากแรงเนี่ยมีโอกาสให้อีกฝั่งหนึ่งค่าโกรธไม่ขึ้น1 turn ด้วยครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูตอนทีมนี้ PVP คร่าวๆแล้วกันครับ โอเคก็ตอนนี้อยู่ในหน้า PVP แล้วครับ เดี๋ยวเอาที่พลังมันใกล้ๆแล้วกัน ของเจจะเป็น 51 หมื่นนะครับ คนนี้แล้วกันครับ 52 หมื่น อันนี้เขาก็จะเป็นทีมบุ้ยนะครับ ก็ค่อนข้าง full team อยู่เนาะโจโฉเขาออกก่อนเลย โดน 6 ตัวเลยนะครับ skill โจโฉ ไอ้นี่ลกซุนเจสวนเหมือนกัน บุญเอ่งเจของไม่ค่อยเยอะ โดนตีแป๊บเดียวจะตายแล้วครับเนี่ย ยังดีได้ออก skill ก่อนนะครับ <laughs> skill เป้าเดียวบุญเอ่งเจ 6,900 เองอะของไม่เยอะอะ กลายเป็นตัวพระเอกฟันธรรมดาจะเท่าบุญเอ่งละ อันนี้แฮหัวตุ้นนะครับ โดน 2 ตัว แถมตะกี้ลดโกรธด้วยครับแฮหัวตุ้นเทพมาก ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เห็นทีมบุ้ยเขาใช้กันยาวๆนะครับ บุญเองไปแล้วครับ นี่ skill เท่ดีครับเป็นแบบนกเขาเรียกอะไรอะนกน้ำแข็ง น่าจะกุยแกใช่ไหมครับตัวตะกี้ โหเขาเหลือแบบเลือดปิ่มๆทั้งนั้นเลยอะแบบกวาดทีเดียวให้มันตายได้ไหมเนี่ย โอ้ยของฝั่งเจก็ปิ่มเหมือนกันครับ ฮิว ขอตัวพระเอกออก skill สักทีนึงอะ สุดยอดครับ โหสูสีมากเลยเนาะเกมนี้พลังมันใกล้ๆกันด้วยแหละครับ51 52แต่เหมือนจะแย่แล้ว <laughs> ตัวแท้งเราไปละ แพ้นะครับตานี้ท่าทาง เดี๋ยวเจน่าจะต้องไปอัพบุญเองให้มันยืนได้มากกว่านี้เนาะเพราะว่าเป็นตัวแถวหน้าด้วย โอเคก็ตะกี้ 52,000 สู้ไม่ได้นะครับเดี๋ยวเปลี่ยนมาเป็นลดมาหน่อยละกัน 49 ละกันเนาะ หวังว่าจะสู้ได้เนาะ เอาเป็นทีมวุ้ยอีกแล้วครับแต่ว่าวุ้ยไม่ใช่ทีมเดิม หมายถึงว่าตัวเขาเปลี่ยนนิดนึง โอ้แต่พอมาเป็นทีมนี้รู้สึกว่าเกาะเขาน้อยกว่าตะกี้เยอะเลยเนาะเราตีเข้าแรงขึ้นเยอะเลย หรือคิดไปเอง <laughs> เดี๋ยวปรากฏแพ้อยู่ดี โอ้แต่พอเราตีเขาแรงเขาก็ได้ออก skill เร็วเนาะค่าโกรธมันเด้ง โจโฉนี่คืออย่างโหดเลยครับ จริงๆโจโฉก็ skill คล้ายๆซุนกวนหรือเปล่าตีโดนทุกตัวแล้วก็เพิ่มพลังโจมตีให้เพื่อน แต่ซุนกวนจะยังไม่ได้ออกเลยอะ <laughs> มาแล้วซุนกวน หุยตายไหมเนี่ย เฮ้ยมีติด stun ด้วยครับจากเขาทูหรือเปล่าตะกี้ โกรธเต็มแล้วแต่ไม่ได้ skill สักทีตัวหลักติด stun อยู่ นี่ฟันตัวหลังหายไป2ตัว รอบนี้น่าจะได้อยู่มั้งครับคิดว่า โอเคก็เดี๋ยวเราลองอีกสักแมตช์หนึ่งแล้วกันครับสู้คนนี้เลยละกันพลังเท่ากันพอดีเป๊ะเลย ขอเป็นทีมอื่นบ้างแล้วกันเจอแต่วุ้ยเอ๊ะนี่ก็เป็นง่อครับง่อเจอง่อ แต่ตัวคือไม่เหมือนกันเลยนะครับ ถ้าเกิดสมมติสู้ทีมนี้ไม่ได้นี่แสดงว่าที่เราปั้นตัวก๊อปเกาหลีมานี่คือจบละ <laughs> แต่จริงๆมันก็ต่างกันเยอะแหละครับเราไม่มีซุนเซ็กแบบเขาอะซุนเซ็กเขานี่คือแบบตัว key เลยเนาะเปิดมาถึงฟันแรงมาก แถวหน้าอุยกายเขาแข่งเหมือนกันนะครับเนี่ย สงสารบุญเอ่งเจบุญเอ่งเจของน้อยอาจจะไปอีกละ <laughs> หรือว่าจริงๆมันไม่ได้ของน้อยแต่ว่ามันแบบคล้ายๆกับตัวมันนิ่มอยู่แล้วเป็นธรรมชาติหรือเปล่า โอ้ยตัวหลักเขาไม่ลงสักทีอ่ะอีกนิดนึง จิวยี่เอาให้ตายไม่ใช่จิวยี่ลกซุน โอ้ยตัวเอกติดสตัน โอ้ตัวหลักเขาฮิวขึ้นมาแล้วครับตะกี้นะว่าถ้าเกิดเก็บตัวหลักเขาไปได้ก่อนจะสบายขึ้นนิดนึง ซุนกวนได้ออก skill ก่อนตายนะครับ work มาก ก็น่าจะยังโอเคครับเพราะอย่างน้อยๆก็ยังชนะทีมง่อที่พลังใกล้ๆกันได้ โอเคก็ประมาณนี้นะครับคลิปนี้คร่าวๆถ้าเกิดถูกใจยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณมากเลยครับผม